สวัสดีครับ มีละ ส่งเข้ามาแล้วครับท่านหนึ่งที่ ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์ใน Facebook แต่ตอนนี้เนี่ย ที่ตอนนั้นเนี่ยผม ประกาศว่าผมจะแจกวัตถุมงคลนะครับ ซึ่ง ในช่วงงานร้อยวันหลวงปู่ศรีมหาวีโรลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ย ผมเองเป็นหนึ่งในคณะศิษย์ที่ได้ ได้เข้าไป ดูแลเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็มี พระของขวัญซึ่งแจกในงานร้อยวันนะครับซึ่งพุทธคุณพุทธคุณเนี่ยมหาศาลเลยผมก็ได้ประกาศแจกไปสิบองค์นะครับผมนี่ได้มาจำนวนหนึ่งก็เป็นหลักร้อยองค์อยู่เพราะนั้นผมก็เอามาแจกแจกกันนะครับ ตอนแจกในงานนี่แจกไปเป็นเป็นกล่องกล่องเป็นลังๆนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่น่าจะเป็นหลักร้อยอ่ะเพราะฉะนั้น ผมก็ตั้งใจว่าจะทยอยทยอยแจกนะครับ เม้นหรือแชร์หรือไลค์ที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาโอกาสว่าจะตั้งกติกายังไงที่แจกตอนนี้ แจ้งว่าแจกสิบองค์ ก็มีคนที่ไปพบกับผมที่กรุงเทพพอดีเขาอยู่กรุงเทพ ก็แวะ แวะไปพบผมวันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมก็ให้ไปแล้วองค์หนึ่งแล้วก็อีกท่านหนึ่งส่งซองเป็นซองกันกระแทก ผมก็ทำการ ส่งมานี้เลยนะครับ ที่เหลืออีกแปด ยังยัง มีติดต่อเข้ามาบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่มีส่งซองมานะครับก็ จะทยอยทยอยส่งไป ในส่วนข่าวล่าสุดเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วล่ะว่าแอนดรูว์โรเบอร์สัน จากฮัลซิตี้แบ็กซ้ายนะครับ ที่จะย้ายเข้ามา เป็นแบ็กซ้ายแทนเจมส์มิลเนอร์ซิที เพราะ ดูคนถนัดขวาไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วมันเหนื่อยใจนะ พอลิงลิงลิงไปกำลังจะ cross ได้ก็ต้องเกี่ยวกลับมาเข้าขวา แล้วก็ ไหล เฉียงเฉียงเข้ามาหรือ cross เข้าไปซึ่งความอันตรายมันไม่เหมือนกับ เปิดเร็วๆจากซ้ายเลย แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ย ในซีซั่นที่ผ่านมาแม้อยู่ทีมฮัลซิตี้ ซึ่งเป็นทีมตกชั้น ก็ต้องบอกว่าสถิติโดยส่วนตัวเนี่ย ดีเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยในการ เสียประตูหรือในการที่ผลงานของเขาไม่ดีเนี่ย แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องค่อนข้างน้อย นะครับ เพราะ ดู ความผิดพลาดส่วนบุคคลไม่มีเลยซีซั่นที่ผ่านมา นี่คือในส่วนของ ข่าวคราวของนักเตะส่วนเนวิเกต้ากับเวอร์จินวานไดเนี่ย ดูแล้ว เรื่องนี้คงจะเป็นซีรีส์ยาวแต่ยังไงผมมองว่า ไม่ว่าทาง สโมสรเจ้าของสิทธิ์ กับเราผู้ซื้อเนี่ย ก็ต้องคงต้องเร่งผลักดันให้มันจบภายในสิ้นเดือนนี้เพื่อให้กระบวนการในการเตรียมการในขั้นต่อไปแต่จริงๆเนี่ย ทาง ตลาด ที่ยังเปิดให้มีการย้ายตัวกันได้เนี่ยมันก็ลากยาวไปจนถึงนู่นสิ้นเดือนสิงหาเลยเพราะฉะนั้นเปิดซีซั่นแล้วแต่เปิดซีซั่นแล้วก็ ทีมที่ได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมทีมที่ต้องเล่นรายการยุโรปเนี่ย มันค่อนข้างจะขลุกขลักนะครับ ดังนั้น ผมมองว่าทาง ไลป์ซิกเองเนี่ย คงต้องตัดสินใจอะไรที่ จริงจังมากกว่านี้แล้วก็เริ่มมีการเตรียมการแล้วล่ะต้องทำใจแล้ว เพียงแต่ว่ารอเรายืดราคาที่เขาคิดว่าขยับขึ้นมาอีกกิ๊กหนึ่ง นะครับ เมื่อมอง สมมติว่าจบกันที่ประมาณสัก หกสิบห้าล้านปอนด์โดยประมาณ สมมตินะมองว่าจบโดยหกสิบห้าล้านปอนด์บวกกับเงินที่ไลป์ซิกจะได้จาก ยู ซี แอล อีกห้าสิบล้าน มันทำให้ ซีซั่นต่อไปเนี่ย ไลป์ซิกเนี่ยสามารถ วางแผนแล้วก็พัฒนาทีมขึ้นมาได้มากกว่านี้อีก ซึ่ง ในแง่ของสตาฟ ทีมงานในการทำงานของไลป์ซิกเองเนี่ย ตอนนี้ก็เสียงแตกเป็นสองฝั่ง แต่จาก นี่คือเรื่องราวที่ เข้าไปเช็คข้อมูลล่าสุดมาเนี่ย แอนดรูว์โรเบอร์สัน น่าจะ เซ็นก่อนถึงวันเสาร์อาทิตย์นี้มั้ง ส่วนคืนนี้จะมีเกมที่จะเตะนะครับ เกมที่จะเตะก็เตะหัวค่ำนะครับ ก็ดูเลยว่า ถ่ายทอดในช่อง B Being สี่ Being Sport นะครับ Being Sport สี่ เตะทุ่มกว่าๆเพราะฉะนั้น ถ้าจะติดตามดูฟอร์มนัดนี้ ความพร้อมของนักเตะมันจะพร้อมมากกว่าสองนัดที่ผ่านมา นัดเจอวีแกนเนี่ย ทางวีแกนนี่เล่นค่อนข้างหนักนะครับ ซึ่ง ผมมองว่า มันเสี่ยงเกินไปที่นักเตะจะเจ็บก่อนที่จะเข้าสู่ซีซั่น เล่นแรงมาก เอาเป็นเอาตายนะครับ แล้วผลออกมาก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง โดยครึ่งแรก ทีมที่เล่นครึ่งแรกเนี่ย ทรงเนี่ยสวยเลยล่ะการเข้าทำ โดยเฉพาะซาร่าที่ถูกจับตามอง สปีดจี๊ดมาก และ วิธีการเล่น วิธีการเล่นเนี่ยน่าจะเข้ากับลาลาน่า กับคูตินโญ่ กับฟิมิโน่ วิธีการเล่นของ สามสี่ ตัวนี้แล้วก็รวมกับมาเน่ที่จะเติมเข้ามา ลักษณะ ช่วงที่ผ่านมาซีซั่นที่ผ่านมาเราดูจากช่วงต้นซีซั่นเราจะรู้ว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ย เล่น ได้น่าเกรงขาม ชนะ ชนะมาเรื่อยแล้วก็อยู่หัวตารางมาตลอด แล้วเมื่อมาหลุดมันมาหลุดในช่วงช่วงปีใหม่ นะครับ ช่วงปีใหม่ในช่วงที่ ช่วงช่วงที่นักเตะเริ่มทยอยเจ็บ ผมเคย ลงความเห็นไว้ว่า ใน บรรดานักเตะตัวหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับที่เป็นแกนสำคัญในซีซั่นที่ผ่านมามีมาเน่ คูตินโญ่ ลาลาน่า แล้วก็เฮนโดสี่ตัวเนี้ย ถ้าอยู่ครบ รูปเกมของเราเนี่ย จะดูดีมาก เจอทีมไหน หวังได้ แม้เจอทีมค่อนข้างอุดก็หวังได้ ผลงาน ถ้าครบ สี่ตัวนี้อยู่ครบตัวอื่นหายไปบ้างก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาแต่เมื่อสี่ตัวนี้หายไปสักสอง เราจะเห็นเลยว่า ความแตกต่างมันเกิด ความตื้อความตันในเกมเนี่ยเห็นได้ชัดช่วงที่ คูตี้ เจ็บยาวๆไปแล้วก็มาเน่หายไปเสร็จแล้วช่วงท้ายซีซั่นซึ่งมาเน่หายแต่ ช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยคล็อป เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เปลี่ยนวิธีการเล่น แทนที่จะตีบี้ตะบัน pressing เพื่อตะลุยเข้าทำคล็อปเปลี่ยนวิธีการเล่น โดย ตัวรับเนี่ย จะยืนอยู่มากพอที่จะ ตั้งรับในกรณีเราถูกโต้กลับหรือเสียบอล เพราะฉะนั้นบุกแบบระมัดระวังคือคอนเซ็ปต์ในการช่วงในในการเล่นในช่วงท้ายฤดูกาล ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่เราตะบี้ตะบัน pressing pressing แล้วก็ pressing เล่นเกมเร็ว แล้วดุดันเข้าถึงแย่งแซะแต่พื้นที่ระหว่างแดนกลางกับแดนหลังเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ เรายังจัดการได้ไม่ลงตัวพอ ในทีมอื่นๆที่เล่น pressing เนี่ย เขาก็จะขยับกองกองหลังขึ้นมามาดันสูงขึ้น แล้วก็มายืนใกล้กับแดนกลางมากขึ้น พอบอลเสียแต่เมื่อเจอบอลยาวที่ข้ามแนวรับไป ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีจะต้องพร้อม ซึ่งในโลกนี้ มีที่เจ๋งจริงๆยังมีไม่กี่คน เจ๋งคือเอาง่ายในแง่ของบทบาทการเซฟประตูการยืนตำแหน่ง หรือการออกมาใช้เท้า เบอร์หนึ่งที่ผมให้ก็คือ นอยเออร์ ส่วนตัวอื่นๆ ก็อยู่ในระดับหนึ่งซึ่ง ในมุมมองผมผมมองว่าก็ต่างกันไม่มาก มูรินโญ่เออเอออย่างอย่างกรณีของของเราเนี่ย มิโยเล่โทษที มิโยเล่เนี่ย ก็เริ่มพัฒนาการใช้เท้าแล้วก็การตัดสินใจในการ ออกมาตัดลูกได้ดี จังหวะเสียประตูในช่วงท้ายๆซีซั่นเนี่ยเราจะเห็นว่า เกิดขึ้นค่อนข้างยาก ลูก set piece ซึ่งเป็นปัญหา ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเกิดขึ้นละ ดังนั้นเมื่อเราได้ แอนดี้โรเบอร์สันหรือแอนดรูโรเบอร์สัน มาเล่นแบ็กซ้าย ซึ่งผมเคยบอกว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย เป็นแบ็กซ้ายที่มีสมาธิสูง และ การเคลื่อนที่ โดยเฉพาะการเคลื่อนที่ขึ้นไปสนับสนุนแล้วบีบพื้นที่ช่วยแดนกลาง การเติมสลับ กับตัวริมเส้น สปีดฝีเท้าผมดูแล้วเนี่ยไม่ได้น้อยด้อยกว่าโมเรโน่แต่สรีระดีกว่า สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สมาธิดี นี่คือประเด็นที่โมเรโน่ไม่มี และโมเรโน่หลังๆมาเนี่ยง่ายๆฝ่อไปหมดแล้วไม่กล้าเล่น เพราะฉะนั้น ถ้าปล่อยได้ผมก็ว่า ปล่อยๆไปเถอะอย่างน้อยๆนะก็ประหยัดค่าแรง นี่คือ อัปเดตล่าสุดที่มีอยู่ส่วน ถ้าเราได้นาบีเกต้ามาเนี่ย มันจะทำให้เห็นว่าเวลาเรากดดันแล้วก็บีบขึ้นไปเนี่ย มันทุกหย่อมย่าเลยในสนามซึ่งเอาง่ายๆพอพับครึ่งสนามไปแล้วเมื่อเราเข้าโหมดเกมรุก เราจะเห็นเลยว่าทุกตัวเราเนี่ยเราพร้อมที่จะสอด และนาบีเกต้าเนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะที่ เล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีมาก ปฏิกิริยา การคิดล่วงหน้าในการเคลื่อนที่เข้าไปสู่พื้นที่อันตรายเนี่ย ซึ่งนักเตะที่มีลักษณะอย่างเงี้ย มัน ที่ผ่านมาเราเรา มันไม่ชัดอ่ะ คูตินโญ่ก็เพิ่งพัฒนาวิธีการเล่นแบบนี้เข้ามาในซีซั่นที่ผ่านมา ส่วนฟีมิโน่เนี่ยก็อย่างที่เรารู้รู้ ดูเหมือนเหมือนจะดี แต่พอจังหวะสุดท้ายเนี่ย มันขาดขาดเกินเกินได้บอลหลุดเดี่ยวก็หนีไม่ออก เพราะฉะนั้นเมื่อได้ ตัวเร็วๆอย่าง ซาร่า อย่างมาเน่ ถ้าหลุดไปในลักษณะ ถึงบอลในจังหวะที่ เพื่อนจ่ายบอลคมๆหลุดออกไปเนี่ย หรือมีใครฉกบอลเข้าไปแล้ว สองตัวนี้ตามเข้าไป ตัดใจได้เลยครับ ผู้รักษาประตู ตั้งท่ารับอย่างเดียวละ เพราะกองหลังไงก็ตามไม่ทัน ปัญหาในจังหวะสุดท้ายที่เรามีอยู่เนี่ยมันคืออยู่ตรงนี้ นะครับ ดังนั้น เมื่อเจอทีมที่อุดแน่นๆตัวที่เล่นในพื้นที่แคบๆของเราเนี่ย ในลักษณะเล่นพื้นที่แคบๆไม่มากจังหวะแล้วสอด เข้าไปในเขตโทษเนี่ย แบบนบีกีตาซึ่ง เป็น ตัวที่ไม่ได้ยืนอยู่ในพื้นที่ที่ ใกล้ เขตสิบแปดหลาของคู่ต่อสู้ จะสอดขึ้นมาเวลาโหมลุก เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวตัวเติมเข้ามาซึ่ง เวลาทีมรับตั้งรับเนี่ยเวลาวางแนวรับเนี่ย เขาก็จะอยากยืนส่วนใหญ่มันจะยืนสองชั้น ดังนั้น การสอดเข้ามาจากแนวลึกเนี่ย มันจะทำให้ตัวประกบสับสน จากที่ต้องเฝ้าดูตัวที่ตัวเอง ดูแลอยู่แล้วแต่มีตัวที่นอกเหนือจาก การมอบหมายหน้าที่หรือนอกไหน นอกเหนือจากเป้าของตัวเองเนี่ยโผล่เข้ามาเนี่ยมันอันตราย และการสอดเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายก็คือเข้าไปถึงเขตโทษ ตรงนี้ นะครับเข้าไปถึงเขตหกหลา และ ซาร่าจะมีจุดเด่นที่นักเตะเราที่ผ่านมาตอนนี้นี่ยังขาดอยู่ก็คือ เวลาจังหวะที่ ดาบแรก ดาบแรกจบสกอร์แล้วมันไม่เป็นสกอร์มันติดหรือมันอะไรเนี่ยแล้วบอลมัน ป้วนเปี้ยนอยู่ในในกรอบหกหลา ซาร่าจะเป็น นักเตะที่เข้าไปในพื้นที่โซนนี้เนี่ยได้ดีมากๆจากที่ดู ตั้งแต่อยู่บาเซลละ แต่มาพัฒนาขึ้นไปอีกตอนอยู่โรม่า เห็นได้ชัดมาก เพราะฉะนั้นจังหวะซ้ำดาบสองเหมือนพวกศูนย์หน้าอาชีพ แต่ข้อดีก็คือทิ้งตัวลงมาเล่นแดนกลางได้ออกไปอยู่ริมเส้นได้ และเล่นฟรีคิกได้ เมื่อ ได้องค์ประกอบทุกอย่างครบสมมติว่าได้ฟันได้ซึ่งเราผมบอกตรงผม ผมหวั่นใจมากว่าจะมีปัญหาถ้าสมมุติว่าอยู่กับเซาต่ออีกหนึ่งซีซั่น มันจะยิ่งเป็นตัวชี้วัดว่า ดีแล้วที่ไม่รีบย้ายมา ถ้าจะมองจริงๆแล้ว ถ้ามีแผนสำรองในตัวอื่นๆแต่ทำไมคล็อปถึงไม่มอง เพราะตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย มันจะต้องสื่อสารกันค่อนข้างมาก ถ้า เอานักเตะมาจากลีกอื่นอย่างที่คาริดู คูบารี ถ้าดึงมา โอเคถ้าสื่อสารกันด้วยภาษาอิตาลีไม่มีปัญหาเล่นในลีกอิตาลีจังหวะการเล่นไม่มีปัญหาแต่พอย้ายมาพรีเมียร์ลีกความสามารถไม่สงสัย แต่ในพื้นที่ที่มันต้องมีการสื่อสารที่ดีระหว่างผู้รักษาประตูกองหลัง และก็กองกลางเพราะนักเตะของเรามันจะต้องอเนกประสงค์ก็คือเคลื่อนที่ได้ทั้งจาก แดนหลังเอาแง่กองหลังที่สามารถสอดขึ้นไปทำประตูได้ คล็อปก็ยัง โอเคมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้ ความสามารถ พอๆกัน ถ้าดูเรื่องความสามารถอย่างเดียวความสามารถ ของฟันไดกับของ คูลิบาลีเนี่ยไม่ได้ต่างกัน ในมุมมองผมนะ แต่จุดแตกต่างก็คือการสื่อสาร การปรับตัว เพราะฉะนั้น สิ่งที่ จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือ กรณีฟานไดค์ถ้าอยู่กับเขาต่ออีกหนึ่งซีซั่น มันจะยิ่งเป็นตัวชี้วัดว่าผมพูดถูก เพราะ ฟานไดค์เนี่ย คงจะเจ็บจุกจิกเจ็บยาว นะครับเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเหมือนเหมือนที่สเตอร์ริดจ์เราเป็น นะครับอ่าอย่างเฮนโดเนี่ยหายไปนานๆเนี่ยอย่างนี้มันไม่ไหวไงความไม่ไว้วางใจความไม่ไม่แน่ใจมันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ถ้าเราได้ตัวต่างๆที่เป็นเป็นเป้าเนี่ยเข้ามาครบ โหมด การเล่นของลิเวอร์พูลจะมีความหลากหลายมากขึ้น วิธีการและแท็กติกที่คล็อปใช้อยู่เนี่ย จะอันตรายมากขึ้น และความต่อเนื่องในผลงานถ้าเราไม่หลุดในช่วงเดือนมกราทั้งเดือนนะ ตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ อยู่ในอันดับน่าจะเป็น ดี อาจจะดีกว่าสเปอร์ด้วยซ้ำไป นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ